ได้ชมพูแล้ว เฮ้ยหมอไปชุบแล้ววะใครหมอวะ
ปามินป่าดิสัส
โอเคเราเดาว่าอะไรดีวะ โอเคถูกแล้ว เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นแป๊บหนึ่งผมตกนี่ <laughs> มาวันนี้จะมาเล่นเป็นแบล็กแจ็คนะโอเคมาจัดปุยลุยไปเห็นมี เอฟ ซี ขอมาเยอะด้วยว่าพี่เล่นแบล็กแจ็คหน่อย แต่แบบตอนแรกอะกะว่าจะไปเล่นแบบ สมมติบ้านนะแต่รู้สึกว่า จะมีแต่ เอ ไอ เยอะ เอ ไอ อะเดาก็ไม่ค่อยจะถูกด้วยก็มาเล่นจะอันดับเลยแล้วกัน แบล็กแจ็คนะมีบัตรอยู่ห้าใบเนี่ย มาเริ่มเกมกัน จัดปุยแล้วก็ลุยไป คนนะไม่ใช่เสาไฟฟ้า ที่จะมาแป๊บหนึ่งจำมาผิด คนนะไม่ใช่เสาไฟที่จะมาเทใจแล้วก็จากไป ใช่ไหมวะ <laughs> เฮ้ยห้องหานานแท้อ้าวเจอพอดีเลย เรามาเล่นเกมกัน โมมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยผมมีหมวกไอ้นี้ด้วยนี่ว่าเออใส่มาเนี่ยจะเริ่มเกมแล้วแต่ก่อนจะไปเริ่มเกมนะเติมโค้ดเกมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำเติมโค้ดเกมสะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปีมีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึงสามร้อยบาทคุ้มกว่าการเติมเองแน่นอนนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มแล้วอุ้ยลูกกดจีด้วยเทจ้าด เดี๋ยวเราต้องปาสีส้มกันนะเพื่อเอาเลิกเอาชัย เพราะว่าสีส้มส่วนใหญ่จะเล่นเป็นพวกทหารอะไรเงี้ยหรือไม่ก็สีฟามินก็ได้ ได้หมดแหละ ฟามินส้ม ฟามินส้มน้ำเงินผมแนะนำนะสามสีนะเล็งๆไว้ ฟามินส้มน้ำเงินส่วนใหญ่เล่นเป็นทหารเล่นเป็นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะ นี่น้ำเงินตัดทิ้งไปแล้วพอเป็นตัวแฝงกับเรา มีหมอโอ้ยทางนี้ปิดไฟไปเลยถ้ามีเจ้าเวลาแนะนำว่าปิดไฟไปเลยนะ แต่อย่าปิดใจก็พอ ได้ชมพูแล้ว ไอ้ส้มน่าจะหมอปะ หมอปะวะ ไม่รู้นะใครหมอวะ ไม่มีหมอด้วย โอเคผมปาน้ำตาลเพิ่มมาแล้ว เราก็เลี้ยงไว้ก่อนนะ โอ้ แทนอ ศพน้ำตาลก็เพิ่มไปแล้ว ปิดไฟอีกแล้ว ไอ้ม่วงโจก เฮ้ยหมอไปชุบแล้ววะ ใครหมอวะ โอเคเพื่อนป้าไปยัง ไอ้แดงไอ้ทองหมอปะ ใครหมอวะ
พูดมาใครฆ่าคุณ
ฟามินไปเลยฟามินปาดดิสัตว์ ฟามินปาดสีขาวด้วย ใครเมื่อกี้ใครใครใครพูดไหมตอนที่ผมตายมีคนบอกว่าฟามินปาดฟามินปาดกูอะ ฟามินปาดครับฟามินปาด ฟามินไปฟามินไป
เออก็ผมปาดเองอะอย่าตกใจอะไรฮะ ม่วงข้ามดิม่วงข้ามมาหน่อยได้ป่ะม่วงหืมม่วงเป็นโจ๊กไม่ใช่เหรอ เอาไงดีว่า ชนะได้อยู่นะเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนจะเดาไหมล่ะหืม เพื่อนจะเดาไหมไอแดงน่าจะหมอนะเพื่อนถ้าเพื่อนเดาถูกแล้วเราข้ามเอ้ยแล้วมันโบทผมออกผมสิ่งได้ไม่ยากเลยนะเพื่อน อืมเอาไงดีเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดาแล้วกันโอเคเราเดาว่าอะไรดีวะ โอเคถูกแล้ว อ่าข้ามกันหมดเว้ยเอ้ย ไอแดงหมอจริง เพราะไอ้ทองมันไม่เอ่ยปากหรอก <laughs> พอเดาพลาดก็ไอ้นี่ ไอ้ม่วงน่าจะโจ๊ก โอเค ขอบใจมากม่วงขอบใจ ม่วงน่าโจ๊กนะผมไม่อยากเดาอ่ะเดี๋ยวเสียฟรี โอเค ปลาน้ำมึกใส่ไปแล้ว มีทหารปะ เพื่อนป้าไปแล้วเว้ย
ตะกะนะตะกะเราเป็นนายอำเภอเราไปยิงมาไอ้ทองเป็นนายอำเภอเอ้ยไม่ใช่ไอ้ทองเป็นตะกะ เรายิงไอ้ทอง
ไม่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 เดี๋ยวไอ้สีม่วงมันเป็นตัวสิงหมอไอ้ม่วงเป็นตัวสิงหมอแล้วก็ไอ้ฟามินอ่ะเป็นเป็นเป็นคัดเป็นคนเป็นคนคนฆ่าฆ่าเราแหละแล้วหมอช่วยเราขึ้นมา บอกแล้วฟามิน
ไม่อะไรมัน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 ไม่ลูกเรือไม่ชนะแล้วมั้งฮะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าไหวไหมเพื่อนเดี๋ยวผมจะเดาแล้วนะตอนนี้มันเหลือตะกะเพื่อนเออแต่เพื่อนไม่ต้องเผยตัวหรอกมันเหลือตะกะเว้ยเพื่อน เพื่อนไหวนะเพื่อนเพื่อนแบกผมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเดาแล้วแต่รู้สึกว่ามือมาอยู่นะ เออว่าว่าอย่าลองเดาสีชมพูดู นะว่าเป็นตะกะมันเหลือตะกะแล้ว เดี๋ยวปิดปฏิกรณ์ให้นะเพื่อนก็อยู่ในท่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออคอยปาดมัน จากใจคิดว่าชมพูนะเว้ย โอเค นี่เอาเรื่อง
เฉียเสือกฉลาดด้วยเก้
เออ <laughs> เออโอ้ยใจมันเต้นตึกๆเลยเว้ย รับมือโปรมา
คืนพี่ชายเร็วมากเลย
ไอ้ม่วงโจกด้วยจริงไหม เออเมื่อกี้เดาม่วงก็แหมดีไม่เดาม่วงเลยดีแล้วคิดว่าม่วงเป็นโจ๊กอืม ขอบใจม่วงมากนะขอบใจมากที่เมื่อกี้ให้แบบ ให้ให้ให้ข้ามให้เราเออขอบใจมาก โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ไหมเดี๋ยวแพ้ <laughs> ไม่อยากเล่นต่อแล้ว เมื่อกี้สวยงามมากเลยตามเมื่อกี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆสวยงามตามท้องเรื่องเออนะ เล่นต่อแพ้อายเขานะฮีโร่เพชร มาเล่นต่อก็ได้จัดไป โอ้ยตื่นเต้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมในการเล่นต่อครั้งนี้นะ โอ้ครั้งนี้ตึงอ่ะ ออกแล้วเว้ย ตึมตื้อดึมตื้อดึม บางบางตามันก็ดีนะบางตาก็ไม่ดีนะเออแบบไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะผมอ่ะ มันไม่มีกลางๆเลย <laughs> เฮ้ยแต่เดาแม่นว่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบมันสายเลือดอารีออนลาลีนมัน มันล่างไหล ดูจากหน้าแล้วเนี่ยตึงนะ มาครับผม แบ็คแจ็คนะแบ็คแจ็คแบ็คแจ็คขอแบ็คแจ็คเถอะ โอเค โอ้โหน่าเล่นมาสองตัวนั้นนะ มา ถ้าตานั้นมีหมอโอเคแต่ถ้ามีเจ้าเวลาก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะเล่นยาก เจ้าเวลาเราไม่รู้ไงว่าเป็นใครแต่ดื่ม โอ้โห แต่เพื่อนกดไหลวันนี้อ่ะ เดี๋ยวใจเย็นก่อนอย่าอย่าเพิ่งไปปาดมันแก้ก่อนช่วยแก้ก่อน โอเค ผมต้องมาแก้ให้มันนะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กลัวมีตะกะดิ มันมีกล้องอยู่นะเพื่อน เล่นยากอยู่นะทำเป็นเล่นไปเพื่อนผมปาดละ โอเคผมปาดตามโอเค โอ้โหใช้ได้
เอาไอ้ส้มไปนะส้มปาดมาเอาส้มไป
จริงหรือเปล่าพี่ชายใหญ่จริงหรือเปล่า ทำไมมันแตกซี่เลยอะมีตะกร้ากินด้วยดิ จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้นะผมเป็นแต่แต่ตอนเนี้ยแฝงแตกไปหนึ่งละเมื่อกี้ไอแดงก็แฝงนะเออไอแดงก็แฝง ผมเป็นนายอำเภอเออมันอยู่กับผมที่ห้อง ห้องอะไรวะห้องพยาบาลเมื่อกี้แล้วพี่ชายใหญ่ก็กดเลยอะ
เอาไง เดี๋ยวช่วยลูกเรือโจ๊กนะจ๊ะ โจ๊กนะจ๊ะ
นี่โจกนะจ๊ะ
อย่ายุ่งกับฉันนะจ๊ะ ฉันโจ๊กจ้ะ
ข่าวตะกะเหรอเพื่อน
ก็ฮีโร่เพชรเป็นหรือเปล่าครับฮีโร่เพชร ฮีโร่เพชรน่าจะเป็นนะสีฟ้ามิ้นท์
เอาไอ้ส้มไปเดี๋ยวผมไปล็อกเดี๋ยวผมไปล็อกขาเมนเอง
โอเคข้ามก่อนเดาไปแล้วกันตะกะ อืมตะกะจริงเพื่อนเอ้ย ตะกะจริงๆข่าวตะกะจริง <laughs> โอ้ยพอตามไม่ดีก็ไม่ดีเลย ผมเชื่อเพื่อนนะเนี่ย
จะฆ่าโจ๊กทำไมอ่ะ
ไม่ก็เชื่อส้มอ่ะเออแน่ ผมวันนี้ก็เป็นตะกะจริง โอเคครับผมแหมไปเชื่อไอ้ส้มมันเรา แต่ไม่เป็นไรครับผมตั้งโปรไฟล์เป็นรูปหน้าผู้หญิงผมให้อภัยเสมอ แต่เมื่อกี้เสียงเป็นผู้ชายนะที่คุยกับผม <laughs> เออน่าจะเอาไอดีแฟนมาเล่นนะไม่รู้เหมือนกันเออก็บอกแล้วไม่น่าไปเล่นตาสองเลย ตาแรกอย่างผิวเลย <laughs> ตาสองโดนเคลียร์อย่างง่ายเลย แต่แต่แนะนำถ้าใครเป็นแบล็กแจ็คอะเชื่อใจเพื่อนอะดีที่สุดผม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 ถือคำนี้ตลอดสามัคคีคือพลัง ถ้าเราไม่เชื่อใจกันแล้วที่ไหนจะไปเชื่อใจเรานี่ โอ้โหเอ้ย คมยิ่งกว่าใบมีดโกน โอเคครับผมก็คลิปนี้นะแบล็กแจ็คหน้าตาสองก็เป็นแบบ ถ่ายดูมันช็อต fail อะไรอย่างงี้ไงแกล้งแกล้งแกล้ง <laughs> โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไปแล้วไว้เจอกันทุกคน